แล้วล่ะค่ะ ใครที่อยากจะมีผิวหน้าสวยใสแลดูกระชับฟังทางนี้ดีๆ วันนี้เรามีเคล็ดลับมาฝากต้อนรับคุณซูซานค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับ Susan Barcony นะคะ วันนี้นะคะตามคำเรียกร้อง เพราะคราวที่แล้วเนี่ยนะคะซูซานมาแล้วเนี่ยนะคะ หลายคนเนี่ยเรียกว่ากดไม่ทันกดไม่เร็วนะคะ กับร้อยสายวันนี้ต้องเอาให้ทันนะ
อืม
เพราะมันคือนวัตกรรมใหม่ล่าสุดจากประเทศเกาหลีค่ะ
โอ
นี่คือการร้อยไหมนะคะ
้
ยกหน้าตึงดึงหน้าเองแบบไม่เจ็บตัวไม่บวมไม่ช้ำไม่ต้องจ่ายแพง
อุ๊ย
เรียกว่านะคะเสมือนกับการยกคลินิกไปร้อยไหมเองที่บ้าน ที่สำคัญนะคะไม่ต้องรอนานร้อยปุ๊บมันตึงเต็มตื้นขึ้นมาทันที
ค่ะ
เดี๋ยวดิฉันเนี่ยลองให้ดูเลยดีกว่า
โอ้
เพราะว่าหลายคนเนี่ยนะคะคราวที่แล้วเนี่ยฟังแล้วก็ดูไม่ทัน
ค่ะ อา
แล้วก็นี่คือเส้นไหมใช่ไหมคะก่อนอื่นซูซานแนะนำนิดนึงตรงที่ว่าขวดเซรั่มแบบนี้เนี่ยปกติเราจะเรียกว่าเซรั่มแล้วเวลาที่เราลงกับหน้ามันจะเป็นน้ำเนาะแต่ทุกวันนี้เนี่ยนะคะนวัตกรรมเขาสามารถนะคะที่จะพัฒนานะคะให้มาเป็นเส้นไหมแบบนี้
ค่ะ ค่ะ อา อุ๊ยเลิศ
คือจากเซรั่มที่เป็นน้ำแล้วกลายเป็นเส้นแบบนี้ได้นะคะเพราะว่าเราใช้เครื่องเนี่ยเรียกว่าเป็นเครื่องจักรที่เป็นเอกสิทธิ์ของ
เออๆ
Barcony โดยเฉพาะจากประเทศเกาหลีนะคะเราเรียกว่า
ค่ะ อืม
micro spinning นะคะก็คือการดึงเอาโปรตีนจากเซรั่มที่เป็นน้ำเนี่ยปั่นมากลายเป็นเส้นไหมแบบนี้
อืม
นี่นะคะเพื่ออะไรเพื่อให้ไปเติมเต็มนะคะมีร่องตรงไหนก็ไปวางตรงนั้นร่องจะเต็มตื้นขึ้นมาทันที
มันทำยังไงอะ
เดี๋ยวดิฉันเนี่ยนะคะทำให้ดูเพราะว่าบางคนเนี่ยไม่อุ้ยมันเป็นยังไงนึกภาพไม่ออกเราลงเซรั่มที่หน้าผากเดี๋ยวกล้องจับมาเลยค่ะซูซานจะให้ดูว่าเวลาเซรั่มนะคะเวลาเขาลงตามร่องเราเนี่ยนะคะนี่ประมาณนี้นะคะเราลงตรงนี้ก่อนเลยนี่นะคะ
อ้อๆนึกภาพไม่ออกเออ ค่ะ อาลงเซรั่มไปก่อนเลย 1
ลงเซรั่มไปก่อนแล้วหลังจากนั้นนะคะเราก็ เอาไหมนะคะวา
อา
งบนนี้เลย
อ๋อก็คือพอทาเซรั่มเสร็จก็เอาเส้นไหมที่มีอยู่เนี่ย
ค่ะ นี่
วางไปแนวนอน
วางที่ร่องเห็นไหมเห็นมันขยับไหม
อา
นี่ มันจะวิ่งนะคะ นี่นะคะไหมเขาจะวิ่ง เดี๋ยวนะคะซูซานถ้าไหมไม่วิ่งนี่แปลว่าผิวเราแห้งใช่ไหมคะเราก็เติมไปอีกนี่เห็นปะเนี่ย เขาจะค่อยๆลงไปตามร่องนะคะ1เส้นต่อ1ร่อง
อืม
แล้วก็ตบลง
อุ๊ยแล้วมันหายไปเลยอะ
มันหายมันจะซึมลงไปในร่องเลยนะคะใครที่มีร่องลึกๆนะคะก็เรียกว่านะคะลงไปแบบนี้
เฮ้ยจริงเหรอ
นี่ อย่างนี้เลย นี่นะคะร่องเขาก็จะเต็มตื้นขึ้นมาแบบไม่ต้องรอนะคะนี่คือนวัตกรรมแล้วเราก็นี่เลยค่ะนวดพอเราลงเสร็จปุ๊บเราก็นวด
คือมันก็จะซึมไปในผิวหน้าเราเลยเหรอคะ
นะคะ มันจะซึมลงไปในผิวค่ะเพราะว่าตัว้เซรั่มนี้เนี่ยนะคะเราต้องบอกว่าเป็นตัวที่มีความเข้มข้นนะคะเป็นการดึงเอาเซรั่มที่เป็นน้ำแบบนี้เนี่ย
โอ ค่ะ
ปั่นมากลายเป็นเส้นไหมที่มีความเข้มข้นถึง20เท่า 1เส้นเนี่ยเท่ากับการที่เราเนี่ยนะคะใช้เส้นไหมเนี่ยนะคะ1เส้นเนี่ยเท่ากับเหมือนการใช้เซรั่มไป20ครั้ง
อา โอ้โฮ
มันก็เลยทำให้ไปเต็มตื้นในเรื่องของแบบว่าร่องที่มันขาดคอลลาเจนอิลาสตินเหมือน
ไอ้ที่เป็นร่องลึกๆของเราเนี่ย
ถูกต้องแล้วเนี่ยบางคนเนี่ยเยอะมากเลยเนี่ยตรงนี้นะคะ
ร่องน้ำหมากค่ะร่องเนี้ยอันตรายที่สุดี
ร่องน้ำหมาก เด๋ยวดิฉันทำให้ดูร่องน้ำหมากนี่
อาอ๋อใช้กับร่องน้ำหมากก็ได้
ตรงนี้เลยนะคะ close up มาเลย close up มาเลย
แสดงว่าใช้ได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน
ถูกค่ะทั้งใต้ตรงใต้ตานี่นะคะเดี๋ยวขออนุญาตตรงนี้แล้วก็วาง
อุ๊ยลุ้นมาก
นี่เห็นไหมแล้วก็อย่างเงี้ยเวลาอย่างงี้เขาจะค่อยๆซึมค่ะเราปล่อยเลยนะคะ
โอ้ แล้วเขาก็หายไปเลยนะคะ
ถูกต้องเราจะต้องปล่อยนะคะปล่อยให้เขาแบบ
อ๋อ
ให้เขาวิ่งเนี่ย
แล้วเดี๋ยวเขาก็จะซึมเข้าไปในผิวหน้าของเรา
เห็นไหม เขาจะซึมเข้าไปนะคะในร่องน้ำหมากของเรานี่ร่องมันก็จะเต็มตื้นขึ้นมาเราก็นวดนวดนวดแบบนี้
อ๋อ ค่ะ
เนี่ยเห็นไหมมันจะซึมลงไปนะคะนี่เลยนะคะเนี่ย
หายไปเลย
หายไปเลยนี่ค่ะแล้วเราก็นวดทีนี้เรามาจับภาพกว้างเลยนะคะนี่แหละคือเหตุผลนะคะที่ทำให้ร่องน้ำหมากเราเต็มตื้นขึ้นมาไม่ต้องรอนะตื้นขึ้นอย่างเงี้ยเห็นได้ชัดเจนมากๆเลยนะคะเอาเป็นว่าอย่างนี้นะคะซูซานต้องบอกว่าตัวเองก็คือผู้ใช้จริงนะคะก่อนหน้าเนี่ยปีนี้อายุ
ค่ะ โอ
50ปีหน้า51นะคะแต่ว่าก่อน้หน้ามีปัญหาแบบนี้เหมือนกันนะคะเราดูภาพเลยค่ะว่าเนี่ยก่อนหน้าหน้าผากเห็นไหมจะเป็นริ้วๆเป็นเส้นๆนะคะแล้วก็ใต้ตาเห็นไหมใต้ตาแล้วก็ร่องน้ำหมากแล้วก็หน้าคล้อยคอเหี่ยวตามวัย
้ โอ ค่ะ เป็นเส้นเลย เออ อา ค่ะ
แต่ว่าวันนี้นะคะอยากให้กล้อง close up มาใกล้ๆจากที่ซูซานทำเนี่ยนะคะเห็นไหมหน้าผากเนี่ยนะคะเรียกว่านะคะเต็มตื้นขึ้นนะคะแล้วก็ใต้ตาเนี่ยแล้วเวลาหยิกเห็นไหมมันคืนกลับได้เพราะอะไรเพราะว่าเรามีคอลลาเจนอิลาสตินที่เราเนี่ยใส่ไหมลงไปแล้วก็ร่องน้ำหมากเห็นไหมคะเนี่ยเต็มตื้นแบบนี้เลยนี่แหละคือผลลัพธ์นะคะของการที่เราใช้นะคะการร้อยไหมนะคะเรียกว่าร้อยได้เองที่บ้านแบบไม่เจ็บตัวไม่บวมไม่ช้ำไม่ต้องจ่ายแพงที่สำคัญวันนี้มาแบบแรงๆสวยเร็วสวยด่วนเพราะว่าเราลงปุ๊บมันตื้นเลย
อืม เออ อ๋อ เออ เออ ค่ะ เออ
สวยเร็วสวยด่วนสวยปลอดภัยสวยทันใจเสมือนถูกดึงด้วยศัลยแพทย์เกาหลี
เลิศ
วันนี้นะคะจัดมาแบบแน่นๆ
ค่ะ
1เซตนะคะจะให้ไปถึง60เส้น
โอ้โฮ
1เส้นเนี่ยเราเก็บไปเลยนะคะแต่วันนี้เราให้1เซตเนี่ย60เส้น
อา
แต่ถ้าใครโทรมาอย่างที่บอกคราวที่แล้วพลาด
ค่ะ
โทรมาตอนนี้นะคะเราให้1เซตแถม2เซตแต่ต้องขอ100เซตเท่านั้นนะ1 เซตแถม2เซตเนี่ยนะคะคือ180เส้น
ฮะ โอ้ ต้องรีบโทรเลยนะ
180 เส้นนะคะหลักหมื่นไม่ต้องจ่ายค่ะจ่ายหลักร้อยค่ะ999 บาทเท่านั้น
คุ้มมาก
รีบกดมานะคะเบอร์นี้เลย1235นะคะหรือจะสแกน
ค่ะ
QR code รอหน้าบ้านจะส่งฟรีทั่วประเทศเลยย้ำและเน้นกับโปรนี้นะ 1เซตแถม2เซตก็คือได้ไปเลยไหม
ค่ะ โอ้โฮ
180เส้น
ซื้อ 1 แถม 2 ว่างั้นเถอะ
ถูก 1เซตเนี่ยใช้ได้3เดือนแปลว่าทั้งเซตนี้เราจะใช้ได้เกือบปีแต่จ่ายราคาเดียว999
ค่ะ
บาทค่ะโทรเลยค่ะ1235จะส่งฟรีทั่วประเทศ
ค่ะ โอ้โฮ
เรามาดูวิธีเขานิดนึงเพราะเมื่อกี้เนี่ยเราดูไม่ถนัดเนาะเราไปดูเลยว่าเวลาที่เราร้อยไหมจริงๆเนี่ยนะคะเนี่ยเวลาเราร้อยเนี่ยขอภาพหน่อยค่ะเพราะว่าตัวนี้จะเป็นกิมมิคของเขาเลยนะที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยรู้เลยว่าเวลาร้อยปุ๊บนะคะขอ
ค่ะ เออ อืม
VTR ค่ะมันก็จะซึมปุ๊บนี่อย่างนี้นะคะเนี่ยเห็นไหมเส้นไหมเนี่ยเวลาถ้าเราลงฉ่ำๆเนี่ยเขาจะวิ่งแบบนี้เลยวิ่งอย่างนี้ปุ๊บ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 ลงเข้าไปนะคะในร่องของเรานะคะหน้าผากเนี่ยก็จะลงไปเลยแบบนี้ใต้ตาลงแบบนี้เนี่ยนะคะแต่ว่าซูซานอยากให้ร้อยทีเดียว60เส้นเราใส่เซรั่มนะคะเรียกว่าเปิดเซรั่มปุ๊บเอาไหมเนี่ย1ขวดมี20เส้น
อา อา จะซึมหายไปเอ๊ย อ้อ อา
ใส่ไหมลงไป3ขวดคือ60เส้นไหมมันจะสลายตัวอยู่ในเซรั่มแบบนี้นะคะแล้วเราก็ใช้เช้าเย็นเช้าเย็นเพราะเราใช้หน้าทุกวันนะคะโดนแดดโดนลมโดนแอร์ทุกวันโดนต่างๆนานานะคะเราก็ต้องเติมเต็มทุกวันนั่นเองเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะซูซานพิสูจน์แล้วคน50ตึงได้ขนาดนี้วันนี้บอกเลยนะคะว่านี่คือโปรที่แรงที่สุดโค้งสุดท้าย่ที่สำคัญนะคะไม่ต้องรอค่ะวันนี้เติมวันนี้สวยวันนี้นะคะกับนี่เรียกว่านะคะเขาเรียกว่านวัตกรรมที่มันใหม่ที่สุดเอกสิทธิ์เดียวของ
โอ้โฮ เออๆ ค่ะ จริง ค่ะ แรงมากแม อา
Barcony นะคะกับการร้อยไหมยกหน้าตึงดึงหน้าเองเสมือนถูกดึงด้วยศัลยแพทย์เกาหลี
ค่ะ โอ๊ย
ซื้อ1 เซตแถม2เซตนะคะรวมแล้ว3เซตใช้ได้ตลอดปีตั้งแต่วันนี้ยันปีหน้า
อืม ค่ะ
นะคะ180เส้นจ่ายในราคา999 บาทเท่านั้นนะคะรีบกดรีบโทรนะคะ100สายเท่านั้นนะ1235นะคะหรือจะสแกน
อา
QR code นะคะบอกเลยว่าคุ้มที่สุดคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วขอตบท้ายคำหนึ่ง
อา ค่ะ
Barcony ของเขาดีจริงๆค่ะ
เอออะรีบโทรกันเข้ามานะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ขอบคุณพี่ซูซานมากๆค่ะ
เนี่ย ค่ะสวัสดีค่ะ